เรื่องเสียง อ่ะเด็กๆเรื่องเสียงจำได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะถ้าครูมีแก้วน้ำสองใบ ใส่น้ำไม่เท่ากัน อันไหนเสียงแหลมอันไหนเสียง
อันน้ำร้อย
ทุ้ม น้ำน้อย พื้นที่เยอะความถี่ก็จะเยอะ อันนี้คือจะได้เสียงแหลม เสียงสูง แต่ถ้าน้ำเยอะ พื้นที่ พื้นที่ตรงนี้มันน้อย ความถี่มันก็จะน้อยใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงทุ้ม เพราะฉะนั้นเสียงแหลม เสียงทุ้มขึ้นอยู่กับความถี่ ถี่มากก็แหลม ถี่น้อยก็ทุ้ม แต่ถ้าเสียงดังเสียงค่อยขึ้นอยู่กับอะไรคะ เออ พลังในการตี พลังในการดีดนะ พลังงานในการตีในการดีด ในการเคาะ อ่ะ โอเค
แต่ถ้าเขามากไปมันแตก
เขาถามว่า มันมีขวดนะคะ สามขวดใส่น้ำปริมาตรต่างกัน จะพิสูจน์ได้ว่าขวดที่บรรจุน้ำที่มากที่สุด ขวดใดบรรจุน้ำไว้มากที่สุด
มันเขาเปิดมาได้
นายมานะพบว่าขวดน้ำแต่ละขวดมีเสียงที่แตกต่างกัน น้ำขวดใดมากที่สุดตอบอะไรคะ สี่ถูกต้อง ต่อมา ข้อนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือ เขาถามว่า ตีตีตีระฆังแล้วปรากฏว่าเสียงที่ได้ยินมันเป็นยังไงระฆังได้ยินออกมาเสียงเป็นไงคะ
ดัง
ดังเกินและเสียงสูงเกิน ดังนั้นถ้าต้องการให้เสียงค่อยกับเสียงต่ำได้เสียงต่ำต้องตีระฆังใบไหนคะ
ใส่กว่าเดิมแล้วแรง
เออ นะคะ มวลมากเสียงทุ้ม เพราะฉะนั้นตีระฆังด้วยใบใหญ่ แต่ใช้แรงเป็นไงคะ น้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อนี้ ข้อ ยี่สิบแปด หลักการยังเป็นหลักการเดิมนะ ชอบแบบนี้แหละหลักการใช้หลักการนี้ถูกต้อง มีนาประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากขวดน้ำทำการทดสอบเสียงนะคะเคาะข้างๆพบว่าเสียงที่เกิดขึ้นแหลมเกินไป ควรทำยังไงอ่ะ มันแหลมไป
เติมน้ำ
เติมน้ำสิคะ เคาะด้วยยังไงคะ แรงเท่าเดิม อ่า เติมน้ำไปและเคาะด้วยแรงเท่าเดิม ยี่สิบเก้า เขาบอกว่ามารีเคาะระนาด X Y Z แล้วปรากฏว่าตีที่แผ่น Y แล้วฟังเสียงที่เกิดขึ้น ถ้ามารีต้องการให้เกิดเสียงครั้งที่สองเป็นเสียงแหลมกว่าเดิม ต้องเคาะแผ่นไหน เคาะแผ่น Y ก่อน นี่คือครั้งที่หนึ่งนะ ครั้งที่สองอยากได้เสียงแหลม ต้องแผ่นใหญ่หรือแผ่นเล็กคะ แผ่นเล็กค่ะ เพราะนั้นต้องเคาะอะไรคะ เคาะ X สิคะ ด้วยแรงที่เป็นยังไง ดังกว่าครั้งที่หนึ่งก็ต้องมากกว่าเดิม เข้าใจใช่ไหม ต่อมาป้องกับก้อยต้องการจะศึกษาเรื่องระยะห่างกับความดังของเสียงดูดีๆนะ เขาศึกษาเรื่องอะไร เรื่องระยะห่างกับความดังของเสียง นี่คือวิทยุจะอยู่ตรงกลางดูดีๆนะ การทดลองของใครที่จะตอบโจทย์ระยะห่างกับความดังของเสียง ระยะห่างกับความดังเนี่ย การทดลองของใครตอบโจทย์คะ
ใช่
ก็ต้องเป็นก้อยเพราะว่าของโป้งเป็นไง
พื้นที่เรียบ
ระยะห่างมันเท่าเดิม อันนี้มันระยะห่างเท่าเดิม มันก็ไม่ได้ทดไม่ได้ไม่ได้ทำการทดสอบในสิ่งที่เราสงสัย
ต่อไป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 
เออส่วนอันนี้ระยะห่างต่างกัน
ตอบข้อสี่
ตอบว่าระยะห่างของผู้สังเกตการออกแบบของก้อยค่ะ โอเค ข้อสามสิบเอ็ดถ้าเราจะดึงยาง A แล้วปล่อยนะคะ แล้วก็ดึงยาง B แต่ดึงยาง B สูงขึ้นกว่ายาง A ดึงไปขนาดนี้ แล้วปล่อยเสียงที่ได้ยินจะต่างกันยังไงคะ
เสียงดังกว่า
เสียงต้องดังกว่า เสียงดังกว่าเพราะอะไรคะ
โดยยาง
เสียงดังกว่า ความถี่ไม่เกี่ยวนะ ความดังของเสียงยาง B จะเกิดเสียงดังกว่า มันมีพลังพลังดีดสูงนะเราดูสามสิบสองเขาถามว่าจากข้อมูลเคาะเสียงครั้งหลังจะได้ยินเสียงต่างจากครั้งแรกอย่างไร เราดูก่อนครั้งหลังเขาเคาะยังไง เคาะแรงด้วยน้อยกว่าครั้งแรก ตอนแรกเลยใส่น้ำลงไปครึ่งแก้ว จากนั้นใช้แท่งไม้เคาะฟังเสียง แล้วก็เทน้ำออกนะคะ แล้วเคาะใหม่เสียงครั้งที่สอง
ตอบข้อสาม
เสียงครั้งที่สองก็ต้องเป็นไงคะ แหลมกว่าไหม แหลมแต่ค่อย เออ แต่ค่อย เพราะว่าเขาใช้แรงน้อยลง เออ ข้อสามค่ะ
ข้อตอบข้อสี่ใช่ไหมใส่กีตาร์
ดีดสายกีตาร์ผู้ฟังได้ยินเสียงเพราะว่าสายกีตาร์สั่น
โคนใส่
ต้องตอบข้อสองค่ะ เกี่ยวกับการสั่นของเสียงค่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้อสองไม่ใช่ข้อสี่
นี่ไม่ได้เป็นเลย
กีตาร์เออมีสายขนาดต่างกัน ถ้ากดในตำแหน่งเดียวกันข้อใดถูกต้อง ข้อไหนคะ เส้นที่หนาจะสั่นช้ากว่าเส้นที่บาง เส้นที่หนาความถี่ทำไมอ่ะ เพราะเส้นที่หนาความถี่ต่ำความถี่ต่ำ
ไม่มีแล้วกูไม่มีแล้ว กูควรผิดเยอะหลายข้อมาก ใช่